เบี้ย ส่วนเงื่อนเป็นรายละเอียด ไปอีก ครับอันนี้สมมุตินะฮะสมมุติ
อ่า
แต่เกิดปี03น่าจะแน่นอน
กำลังสงสัยเรื่องทำไมถึงวันเสาร์ถึงมีเกี่ยวข้องกับตัวท่านคำนี้ผมไม่เข้าใจคำนี้
อันนี้ผมสมมุตินะฮะสมมุติก็คือว่าคนไทยเนี่ยสมัยก่อนเขานิยมบวชใช่ไหมครับ
ชอบดวง
ชอบบวชฮะ
อ่า
เพราะว่าบวชแล้วจะเป็นทิศทิศแปลว่าบัณฑิต พอบวชแล้วก็จะเป็นคนสุขเดิมเนี่ยเป็นคนดิบทีเนี้ยการบวชของคนสมัยก่อนเนี่ย
ทำไมเนี้ย อะไรหยิบได้อย่างนี้นะ
มนุษย์เราสมัยก่อนคนผู้ชายไทยเนี่ยก่อนรับราชการก่อนแต่งงานจะต้องบวชก่อนครับ
อืม
เพราะว่าเขาจะต้องเรียกว่าทิดทิดก็มาจากคำว่าบัณฑิตมันกลอดมาจากคำว่าบัณฑิต
อาทิต ทิศหนุ่มทิศอะไรอย่างงี้ครับผมโอเคครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นคนสุขพอสุขปั๊บเนี่ยก็ไปขอสาวลูกบ้านไหนก็ได้ไปแต่งงานแต่งการหรือไปรับราชการสมัยก่อนต้องมีฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยการบวชสมัยก่อนหรือปัจจุบันก็แล้วแต่เวลาบวชเนี่ยเขาจะต้องมีวันเดือนปีเกิดและจะต้องรู้ว่าเกิดวันไหน ไอ้วันเดือนปีเกิดนำไปสู่การเกิดนักษัตรก็คือวันเกิดปีไหนวันเกิดก็คืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
อ่า
สำคัญยังไงครับสำคัญมากที่สุด สำหรับคนที่จะบวชพระเพราะว่าในการตั้งชื่อในทางธรรมนั้นนะครับต้องใช้วันเกิด อย่างเช่นคนเกิดวันอาทิตย์ เวลาตั้งฉายาพระต้องตั้งเป็นออ่างสระอาอะอาอีอีอูเอโออะไรเงี้ยนะ อย่างผมเกิดวันพฤหัสอย่างเงี้ย ก็ปะผะพะพะมะต้องมีปอปา
คุณมหามีชื่ออะไร
ประยุทโธครับ
ประยุทโธ
อย่างสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ประยุทธ์ท่านประยุทธ์โตเพราะว่าท่านเกิดพฤหัสไง
ครับ
จะต้องขึ้นต้นด้วยปอปาสำหรับคนเกิดวันพุธวันเสาร์เงี้ยวันเสาร์ก็จะขึ้นต้นด้วยตะถะทะทะนะตอเต่า ตอเต่าทอถุงทอทหารทอทงและนอหนู เท่านั้นยกเว้นในปัจจุบันเนี่ยอาจจะใช้เป็นวันเกิดของคนพฤหัสด้วยก็ได้แต่สมัยตั้งแต่ปี0กว่าขึ้นมาเนี่ยใครบวชจนถึงปี29ถึง30เนี่ยถ้าตอเต่าเนี่ยหมายถึงว่าต้องเกิดวันเสาร์
ต่อเต่าใช่ไหม
ครับตอเต่า
เอ๊ะอันนี้ผมไม่ได้อะไรนะผมย้อนกลับมาเรื่องนี้นิดนึง
ครับ
หลวงพ่ออลงกตนี่ฉายาทาง
ท่านติกขปัญโยครับ
ติกะปัญโย
ครับ
ติขะ
ปัญโย
ปัญโย
มีปัญญาแกล้วกล้า
อ๋อ แสดงว่าท่านมาเกิดวันเสาร์
อันนี้ถ้าดูตามฉายาเนี่ยมี2วันที่จะสันนิษฐาน วันพฤหัสกับวันเสาร์
พฤหัส วันเสาร์
แต่วันพฤหัสเพิ่งมีระยะหลังนี่เอง
แต่ถ้าเกิดว่าท่านบวชมาตั้งแต่ปีก่อนนู้นต้องเป็นวันเสาร์
ใหม่ๆ ต้องเป็นวันเสาร์ติกขปัญโยผู้มีปัญญาแกล้วกล้า
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางฝั่งหลวงพ่ออลงกตเนี่ยท่านต้องเกิดวันเสาร์
ต้องไปไล่ดู
เพื่อให้ไปตกกับตอเต่า
ต่อเต่า
เพื่อไปตกกับตอเต่า เพราะอะไร
เพราะว่าในการจะปิดบังวันเดือนปีเกิดตัวเองหรือยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าคนที่สละเพศเพื่อบวชเนี่ย การได้ฉายาคือการได้แสงสว่างแห่งธรรม จะไม่หลอกตัวเอง จะต้องพูดความจริง เพราะว่าติดขัด วันเดือนปีเกิดนั้นนะครับ มีวันไหนที่ตรงกับวันเสาร์
ครับ
ตรงกับวันเสาร์บ้างครับ เช็คดูได้เลยครับ เพราะว่าเวลาถาม
นี่เป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
ครับ เวลาไปบวชอุปัชฌาย์จะบอกเกิดวันเดือนปีไหนล่ะท่านจะถามก่อนนะประวัติยังไม่ต้องบอกนะฮะสมัยก่อน
อีก 300 เมตรให้ชิดซ้าย ให้ชิดซ้าย
บอกว่าผมเกิดพฤหัสครับเฮ้ยจริงหรือเปล่า วันเดือนปีอะไร ท่านก็จดให้ท่าน สมมติวันที่1 มกราคม 2517ท่านจะเปิดปฏิทิน100 ปีแล้วฮะ มันจะระบุเลยครับว่าเกิดวันอะไรเปิดเดี๋ยวนี้ก็เจอครับ
คือพูดง่ายๆอ่ะเราไปดูอักษรชื่อของพระเนี่ย
อ่ะ
เราก็จะรู้ว่าท่านเกิดวันไหน
เกิดวันไหนใช่
เอาง่ายๆเลยคุณผู้ชมสมมติว่าติกะติกโตติกกะโปโตอะไรต่างๆนานาเนี่ยถูกไหมฮะ
ขับไปอีกมากกว่า 40
ครับ
ถ้าเป็นตอเต่าเนี่ยวันเสาร์
กิโลเมตร
ครับ
ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยติจะเป็นพฤหัสได้ด้วย
เสร็จสมบูรณ์แล้วมั้งเนี่ยถนนเนี่ยพี่
ไม่ใช่ต้องดูฉายาเลยครับ
เสร็จแล้ว
ผมจำไม่ได้
เส้นเรา
ขึ้นต้นด้วย
จำไม่ได้ปอปลา
ตีเส้นขั้นสุดท้ายล่ะตีเส้น
วันพฤหัสใช่ไหมฮะ
ผมให้ผมเกิดวันศุกร์
ถ้าวันศุกร์
รอยต่อนี่ก็คือ
ก็จะเป็น ถ้าน่าจะจำไม่ผิด
ตรงนี้ก็คือใช้ถนนเก่าไปเลยไม่ทำเพิ่ม
เป็น สา ยะละวสาละอังต้องขึ้นเลย
ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่สัตว์
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
เป็นภาษาบาลียะระละวสาละอังยอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนซอเสืออะไรต่างๆครับผม
โอเค นะครับเพราะฉะนั้น
พฤหัสวันเสาร์
มีความสุขนะฉลองปี ฉลอง
ครับ
เอาโอเคพักสักครู่คุณผู้ชมครับยังไม่จบนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพ่อยืนยันใช่ไหม ว่าลูกชายเนี่ยชื่ออลงกตเรียนอยู่แก่นนครมีเพื่อนเตะฟุตบอลด้วยกัน นะมีนะแล้วเพื่อนคนนั้นยังบอกด้วยซ้ำบอกว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่บอกว่า อยากใช้ชื่อกับนามสกุลเองเหลือเกินเพราะมันเพราะดี ถูกไหม
สมมติฐาน
สมมติฐาน
เรื่องนี้เขาชอบยังไงก็ไม่รู้แต่นี่
จากไฟแดงนั่นมานี่แป๊บเดียว
ไฟแดงภูกระดึงอ่ะ
อืม แดงวิ่งแป๊บเดียว
มันลงเนินเรื่อยๆมั้งมันถึงไวพี่
ไม่ถนน
มีส่วนไหม
ถนนไม่ติด
หรือถนนมันดี
ถนนไม่ติด
ถนนมันเสร็จแล้วเนาะ